ยกขบวนรถ Toyota Camry ครับผมวันนี้มีรุ่นไหนสเปคไหนปีไหนบ้างนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะฮะ Toyota Camry โฉมหน้า All New Minor Change ครับหรือว่าจะเป็นก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับก็รอดูพร้อมกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะ
ออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรีติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจอยากเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะครับทุกคันเลยนะครับที่บริษัท Thor Auto ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มินบุรีกรุงเทพครับเปิดทุกวันทำการตั้งแต่ 9 โมงเช้าครับผมนะส่วนใครมาไม่ถูกนะครับ ช่องทางการติดต่อเราปักหมุดไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคันแรกนะครับไล่ตั้งแต่รถที่ราคาถูกที่สุดก่อนเลยนะครับผมนะสำหรับคันแรกเนี่ยจะเป็นโฉมหน้า Minor Change นะครับ 2.5 ตัว Hybrid Navigator ปี 2015 ครับคันนี้เนี่ยเพิ่งปรับราคาลงด้วยนะครับตอนนี้เหลือเพียง 559,000 บาทเท่านั้นครับผมนะเป็นตัวรองท็อป 2.5 Hybrid Navigator ครับแบตเตอรี่ของคันนี้เนี่ยเราเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่นะครับประวัติศูนย์เช็คได้ตรวจสอบได้ใช้งานกันยาวๆอีก 10 ปีครับโฉมหน้าหล่อๆแบบนี้กระในส่วนของไฟหน้าก็จะเป็นคู่เดิมจากโรงงานโปรเจคเตอร์ลูกแก้วคู่นะครับไฟเลี้ยวจะตกแต่งอยู่ที่ด้านข้างเซ็นเซอร์หน้ามีให้ 2 จุดไฟตัดหมอกมีให้ครับตัวรถสีบรอนซ์เงินประวัติศูนย์เช็คได้ตรวจสอบได้เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นสี two-tone นะครับสีดำตัดกับเบาะหนังสีเบจปรับไฟฟ้าคู่หน้าและตกแต่งลายไม้สวยงามเกียร์ออโต้จอ touch screen มีระบบนำทาง navigator ครับแอร์ออโต้ dual zone แยกอุณหภูมิซ้ายและขวาได้นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากได้คันนี้นะครับค่างวดจะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 10,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ได้นะครับผมส่วนคันที่2นะครับจะเป็นสเปคเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับแต่ว่าจะได้ตัวรถปีใหม่กว่านะครับจะเป็นปี 2016 จดปี 2017 นะครับออปชั่นภายในเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ถุงเรียบร้อยแล้วนะครับราคาเพิ่งปรับลงมาเหมือนกันนะครับอยู่ที่ 599,000 บาทครับรถสภาพสวยสมบูรณ์ภายในสีดำตัดสีเบจเช่นเดียวกันครับตัวรถด้านนอกสีบรอนซ์เงินหน่วยงานประวัติศูนย์มือเดียวจากป้ายแดงตรวจเช็คตรวจสอบกันได้นะครับยังอยู่ใน warranty ศูนย์อยู่อีก 3 ปีนะครับสำหรับในเรื่องของแบตเตอรี่จะหมดปี ที่ 27 นะครับ ต่อมาเลยครับ เป็นโฉมหน้าใหม่ All New Minor Change ครับ หล่อๆทรงสปอร์ตและหรูหราครับผมนะ วันนี้ครับ คันแรกเนี่ยพาดูสีดำกันก่อนนะครับ เป็นรุ่น 2.5 Hybrid นะครับ ปี 2019.20 นะครับ รถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์เช่นเดียวกันนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 124,000 โล กุญแจรีโมท smart keyless นะครับ กับราคาตั้งขาย 889,000 บาทครับ เดี๋ยวดูด้านในของตัวรุ่นนี้กันสักนิดหนึ่งนะฮะ สำหรับคันนี้เนี่ยจะได้หลังคาซันรูฟด้วยนะครับ ภายในเนี่ยจะเป็นสีดำล้วนนะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัยหนัง multifunction cruise control paddle shift มีให้นะครับ จอตรงกลางเป็น touch screen ตกแต่งลายไม้สีเทาอ่อนๆนะครับ มีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วยครับ ส่วนเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ CVT 8 speed มีโหมดให้เลือกมากมายถึง 3 โหมดเลยนะครับ Eco Normal Sport Mode และ EV Mode นะครับ มี 4 โหมดเลยนะครับ เบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าสีดำสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยยับนะครับ Air Auto Duo Zone ครับ คันนี้ 889,000 บาทสำหรับโฉมหน้า All New Minor Change นะครับ ฟรีดาวน์เครดิตดีดอกเบี้ยพิเศษจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 16,000 บาทเท่านั้นครับ ได้สีดำหล่อๆ เท่ๆ ทรงสปอร์ตกันไปนะครับ ส่วนคันถัดมานะครับ คันนี้เนี่ยจะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ 2.5 Hybrid Premium นะครับ ปี 2019.20 เป็นสีดำเหลือบม่วงเข้มนะครับ คันนี้เนี่ยถ้าออกแสงแดดหน่อยจะประกายสีม่วงอ่อนๆนะครับ เป็นสีพิเศษนะ คันนี้ได้เป็นสีพิเศษนะครับ 2.5 Hybrid Premium คันนี้ ผมตั้งขายอยู่ที่ราคา 899,000 บาทครับ และที่พิเศษกว่านั้นนะครับ จะได้ภายในเป็นเบาะหนังสีเบจด้วยนะครับ สวยๆเลยนะคันนี้เนี่ยรถหน่วยงานประวัติศูนย์มือเดียวจากป้ายแดงนะครับ เลขไมล์180,000 โลนะครับ มีในส่วนของหลังคาซันรูฟให้นะครับ ส่วนตัวเครื่องเล่นเนี่ยเป็น JBL รอบตัวรถลำโพง 10 จุดนะครับ ออปชั่นพวงมาลัยคือแบบบอกเลยว่าเป็น full option นะครับ มีล็อกเลน มีระบบช่วยเบรกนะครับ มี Heads Up Display ให้ครบ Paddle Shift Adaptive Cruise Control ครับ และกุญแจเป็นรีโมท Smart Keyless นะครับ และที่สำคัญนะครับ เบาะคู่หน้าเนี่ยสามารถปรับอากาศปรับแอร์ได้ด้วยนะครับ รับรองว่าเย็นฉ่ำๆครับ กับราคา 899,000 บาทเท่านั้นบอกเลยว่าคุ้ม รถสวยช่วงล่างดีช่วงล่างแน่นประวัติศูนย์maintenance ถึงตรวจเช็คตรวจสอบกันได้นะครับ ใครที่สนใจเนี่ยรีบติดต่อมาด่วนเลยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยภายในสีเบจเนี่ยหายากมากๆนะครับสำหรับตัว Hybrid Premium นะครับ ส่วนคันถัดมาก็ยังเป็นตัวท็อปอยู่ครับไฮบริดพรีเมียมนะครับผมปี 2019 และได้สีนิยมนะครับสีพิมพ์นิยมนั่นก็คือสีขาวนั่นเองครับ ขับและดูหรูหรานะครับ ขับและดู high class นะครับ ขับไปไหนก็มีแต่คนมองเพราะว่ารถสวยนะครับ คันนี้นะครับราคาขายอยู่ในราคา 899,000 บาท เทียบเท่ากับคันเมื่อตะกี้เลยนะครับเป็นตัว 2.5 Hybrid Premium ตัวท็อปเช่นเดียวกันนะส่วนด้านในคันนี้เนี่ยจะได้เป็นเบาะสีดำนะครับจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับภายในสวยๆนะภายในสวยๆเป็นโทนดำทั้งตัวรถนะครับเบาะหนังคู่หน้าปรับไฟฟ้า ปรับอากาศปรับอุณหภูมิได้ออปชั่นเทียบเท่ากับคันเมื่อกี้เลย เพราะว่าเป็นตัวเดียวกันเป็นรุ่นเดียวกันนะครับคันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ 196,000 โลกับราคาเพียง 899,000 บาทครับ ราคาเนี่ยต้องบอกว่าหายไปจากป้ายแดงเนี่ยเกือบล้านเลยนะสำหรับตัว 2.5 Hybrid Premium บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาตัวรถเช็คได้ตรวจสอบได้นะครับ ประวัติศูนย์ทุกคันและเป็นรถมือเดียวนะครับผมนะ โครงสร้างบอดี้เนี่ยผม warranty ทุกคันนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเราดูแลหลังการขายให้อีก 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรนะครับ ส่วนคันถัดมานะครับจะเป็นตัวรองท็อป 2.5 ตัวไฮบริดปี 2019.20 ครับ เลขไมล์ 150,000 โล คันนี้สีบรอนซ์เงิน ภายในสีดำนะครับ กับราคาขายอยู่ที่ 889,000 บาทครับ รถมือเดียวเช่นเดียวกันนะครับผมใครสนใจทักมาได้นะ ตัวรองท็อปมี 2 สีดำกับบรอนซ์นะครับ ขายราคาเท่ากันส่วนตัวท็อปมี 2 สีดำเหลือบม่วงกับสีขาวมุกนะครับ ใครหาอยู่ทักมา ส่วนคันสุดท้ายนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ 2.0 ตัว G ปี 2020.21 นะครับ กับราคาที่แสนถูกมาก ๆ ครับ 769,000 บาทครับ มาดูด้านในกันหน่อยนะครับ ออปชันเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ หรือว่าหวือหวาเท่ากับตัวไฮบริดหรือว่าตัวไฮบริดพรีเมียมนะครับ แต่ว่าออปชันโดยรวมมีให้ครบเช่นเดียวกันครับ Airbag 7 ใบปุ่ม Engine Start นะพวงมาลัยหนัง multifunction cruise control จอ touch screen นะครับ คันนี้เลขไมล์ 170,000 โล แอร์ออโต้ dual zone นะครับ ที่ชาร์จโทรศัพท์ไฟฟ้าเกียร์ออโต้ CVT 8 speed เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าสีดำ สภาพสวยสมบูรณ์ไม่ยับไม่ฉีกไม่ขาดครับผมสำหรับพี่ๆท่านไหนครับ ที่กำลังมองหาในส่วนของ Toyota Camry นะครับ สามารถติดต่อบริษัท Thor Auto เรามาได้เลยนะครับ เพราะว่าเรามี Camry เยอะมากๆนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ จริงๆแล้วยังมีอีกหลายคันแล้วก็ยังมีเข้ามาเพิ่มเติมให้เรื่อยๆครับ เบอร์โทรการติดต่อนะครับ ข้อมูลการติดต่อเราทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากได้ก็สามารถติดต่อมาได้ด่วนเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมไอ Thor Auto ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ